อ่านไม่เคยออกจากเชียร์ห้าขวง
นี่เด้ มึงสิบ่ว่าต้องเอายางหรอฟ้ายางมันกลางว่าจะบอกฮอดนี่
ที่
คือดีครับตัว
แล้วมันก็ค้างอีกเลยดิ ไม่ค้างแล้วนะเขาว่าไม่ค้างแล้วชอบค้างแล้ว ขอบคุณพี่นุ่นครับช้างอีกหนึ่งตัวนะครับพี่นุ่นครับ คือวันนี้อยากจะ บอกถึงพี่ๆที่มาอยู่งานในวันนี้นะครับผม แวะซื้อรองเท้าบูทมาด้วยแต่ว่าวันนี้นุกกับไป ซื้อเป็นเสื้อกันฝนมาฝากอยู่นะ น่าจะประมาณ20อันนะครับผมซื้อมาฝากอยู่นะครับ ที่แรกว่าจะซื้อหมวกมาฝากด้วย กลัวแบบ มันเปื้อน ย่านมันเปี้ยนนะครับย่านมันเปี้ยน กลัวมันเปื้อนนะครับเพราะว่าขี้ตมขี้โคตรหลายแห้งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณคุณอย่างน้อยมา คุณแต้มหรือคุณตาม ค้างอีกแล้วนะครับถ้าค้างก็ขอโทษด้วยครับทำใจเด้อพี่น้องทำใจเด้อทำใจเด้อ เพราะว่า
อยู่ไกลทะเล
มันอยู่ ฮะ
อยู่ไกลทะเล บ่ค่อยมีคลื่น
เกี่ยวอย่างกับทะเล
บ่ค่อยมีคลื่น
โอ้ได้วะ
ได้วะ
พอดีมันอยู่ไกลทะเลครับคลื่นไม่ค่อยมี มันอยู่เทิงเขานะครับผม พี่ปายอยู่ในห้องอีกห้องนึงนะครับผมขอบคุณคุณ พายแล้วอ่านมาท่านโอ้ยข้าสะกดอยู่ เรียบร้อยแล้วเพิ่นให้สร้างไว้อย่างดี อ่านมาท่านซ้ำ สีธรรมดาเราไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่า นะ ขอบคุณพี่นุ่นครับโอ้พี่นุ่นมากเลยนี่พี่นุ่นนี่ เมื่อวานพี่นุ่นก็ซื้อเสื้อผ้าให้ด้วยนะครับผมซื้อให้พี่อบด้วยให้นุกด้วยให้ปายด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ๋อสวัสดีแม่ลุงครับขอบคุณแม่ลุงมากๆเลยนะครับ
เปิดเปิดเปิด
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
เปิดเปิด
เอา
ยังวะ รถที่มึงอ่ะอ๋อมันนี่ถือบอกไหม <laughs> เดี๋ยวจะนอนทำกัน
เอา
จะนอนทำกัน มึงไปใส่มา อ้างแล้วว่ามีรถขี่ไปนั่นไปนี่ นี่ในไรเขาก็ยังท่านอยู่ดีไอเน็ตเจ้าก็ซา ได้นี่
เนี่ย
ขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะครับผมของเจ้ามันซาของเพิ่นกับท่านอยู่นี่ ไปอยู่ห้องครับผมไม่ค้าง <laughs> เอาน้ำไป
กำลังเสียแล้ว
อย่าว่าว่าเอาน้ำไปงานอีกแล้วถูกเว้ย
กูออกเราเครียดที่มึงนั่นแหละ
เอาไปใส่
อยู่ปั๊มน้ำมัน
ผู้ได้เอินไปเอา ผู้ได้เอินไปเอา
เพิ่นเอาอัน FC KFC มาให้กูมาล่ะ
แล้วผู้ได้ให้ไปเอา
ฮะ
ผู้ได้ให้ไปเอา
ก็เพิ่นเอามาให้กูแหม ใครจะกูบ่รับฝากใครจะกูบ่รับฝาก
ขอบคุณช้างจากพี่จากคุณคิมมี่ด้วยนะครับผม ขอบคุณช้างนะแม่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณช้างครับ
ขอบคุณช้างจากคุณคิมมี่ด้วยนะครับโอ้สองตัวที
จากคือโดนแท้
สองตัวสองตัว บ่อาบน้ำไปงานอีกแล้ว
แบ่งกูจักสองตัวดู สร้างนี่จักสองขา
เขามึงไล่สดในนี่เลยวะ
ได้ กูได้สร้างสองตัว ได้สร้างสองตัววันอาทิตย์นึงคันนี่แหละตกใจเนาะ
ขอบคุณพี่นุ่นครับสองตัวที
สร้าง สร้างมาตัวแรกตกใจเนาะเอ้าแม่งได้สร้างเนาะ
อันนี้เขาสีขี้สั่งไปงาน
โอ้ ภาษาได้ซ่า ไอ้ได้ฮอดไดโนเสาร์แม่งปากเสีย
มันบ่มีไอ้อบ ขอบคุณแม่ลุงครับ มึง ขี่รถจากของมาแล้วก็ขี่ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เด้อมึงบ่หูจักหลับจักนอน
กูว่าได้ไปเที่ยวกูไปหาโรงแรมไหมโรงแรมมันห้องน้ำยังบ่มีประตูให้กูเนาะ
ขอบคุณพี่ชายาด้วยนะครับผมใช่ไหม
กูสิ
789นี่
ดอกกูสิเฮ็ดจังได๋แล้วอาบน้ำ
โอ้สองตัวเลยขอบคุณครับยังก่อน
อาบน้ำก็สิไล่กันหนีบ่ไล่กันไปนอนนั่งข้างนอกจังซี่บ่
จะว่าตัวเองไปอยู่หม่องใหม่โอ้สามตัวขอบคุณครับพี่ชายาใช่ไหม789
ไปหาสอนที่สอนนอนไหมห้องละ1,200พุ่น
ปาโถขอบคุณพี่นุ่นครับช้างอีกหนึ่งตัวนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม
พอดีละถอนเงินมาค่าน้ำมันกู
เอียงอี
ค่ารีสอร์ทมื้อนั้น ถอนออกให้กูแน่ ระดับเสียนุกเนาะ
ขอบคุณพี่มดแดงด้วยนะครับผม
ระดับเสียนุก
มึงจะมาทับกูหยังอันนี้เลยนี่
ระดับเสียนุกเนาะอีหยังโอเคโอนกูให้มึง
โอ้ย แต่ที่มึงเอาให้กูไหม
มีอีกอยู่ในของของมึง อยู่ในรถกูมันอยู่ในถุงมึงโจกออกยากคันเดียวให้
ยังคือเอาไปไว้ในรถเจ้าของบ้านนี่
เอ้ากูอุบอิบเนาะ
มึงกิมโอ้ย
เพิ่นฝากมา กูเอาไว้ในถุงมันอยู่เลิก
ซื้อชุดใส่น้ำให้โอ้ขอบคุณครับ
มันอยู่เลิก
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถิ่น
ขอบคุณช้างมากๆเลยนะครับ
เอาไอ้ตอมทากูอยู่ มัน <laughs> เป็นด่ากูแล้วบ่
ไอ้ต้อมเลย
สตาร์ทรถไว้อยู่นั่น
เอา เห็นไอ้ต้อมสำคัญกว่าหมู่กว่าพวกที ฮะ ไปเลยไปไปไปค่ะ ต้อมสำคัญกว่าหมู่กว่าพวกที ฮะ ไปเลยไปไปไปขันเห็นปืนสำคัญกว่าไปไปเลย ไป เอ้ย ไป
ฟังอีกไหม
นี่มันที่ถึกบอกบ้าที
ฟังอีกชัดๆไหม
มันรุนแรงไหม โอ้ยข้างซ้ำ
สัญญาณบ่ดี
คน โอ้ยข้างซ้ำ
สัญญาณบ่ดีคนเบิ่ง